ไม่เป็นเจ้าของนะแม้มันยังไม่ได้ครอบครองนะมันก็หวงในสิ่งนั้นแล้ว สมมุติเวลาเรามีแฟนจีบกันใหม่ๆอ่ะ แล้วยังไม่ตกลงเป็นแฟนนะยังไม่ได้แต่งงานกันนะแค่เพิ่งเริ่มจีบกันใหม่ๆหวงยัง แรกๆเริ่มหวงแล้วใช่ป่ะมันจะเริ่มหวงแหงกันแล้วไปคุยกับคนอื่นยอมไหม ไม่ยอมหรอกเราจะรู้สึกแย่ทันทีใจมันจะเป้วทันทีรู้สึกป่ะใจเรามันจะเฟลใจมันจะตกใจมันจะต่ำว่าเฮ้ยทำไมเขาคุยกับเราแล้วทำไมเขาถึงไปคุยกับคนอื่นด้วยอ่ะทั้งทางที่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันแค่เริ่มต้นคุยกันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมันยึดเรียบร้อยแล้วจากอะไรมันอยากได้เขามาเป็นของตัวเอง แม้มันยังไม่ได้เป็นเจ้าของยังไม่ได้ครอบครองก็ตามมันก็เอามาเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละมันทุกข์ตั้งแต่วินาทีที่มันมีความอยาก ทั้งๆที่ยังไม่ได้ครอบครองแล้วสุดท้ายมันจะขวนขวายแสวงหาจบเจ้า ตั้งใจในการไปเอาสิ่งนั้นมาเป็นของตัวเองให้ได้ แม้มันจะผิดศีล แม้มันจะผิดธรรมจะทำชั่วทำเลวช่อฉนช่อโกงขนาดไหนก็จะเอามาเป็นของตนเองให้ได้เพราะอะไร ถ้ามันไม่ได้มันจะทุกข์ร้อน เลยจะช่วงชิงทุกอย่างที่มันอยากได้เอามาเป็นของตนนั่นแหละทุกข์มันเลยเกิด ดังนั้นอุปทานมันไม่จำเป็นต้องเอา ดังนั้นอุปทานมันไม่จำเป็นต้องเอามาอยู่ในมืออย่างนี้มันถึงจะทุกข์ไม่จำเป็นวางอยู่อย่างเงี้ยแค่มองเข้าไปก็ทุกข์เรียบร้อยแล้ว มันทุกข์เพราะอะไรความยึดมั่นมันไม่เกี่ยวกับมือที่ต้องไปจับแล้วเอามาครอบครองไม่จำเป็นแต่